โศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงห่างหายไปตามปีตามเดือนตามวัน วันนี้โยมได้มาทำบุญตักอาทำบุญที่วัดถ้ำหลวงเชียงดาวแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญล้านนา อูฤาษีอูกันทะก็ดีเจ้าพ่อขุนถ้ำหลวงเชียงดาวก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งเทวดาปกปักรักษาเกียหะต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็ดีขอบุญกุศลนี้จงแผ่ผายยายบุญถึงบรรพบุรุษเจอพ่อเกิดแม่เกิดเพื่อบนท่านว่านำเจ้ามาเกิดบรรพบุรุษในสายเทศกุลปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาปู่นาตารงการถลายเขามีพระคุณในกองเกียงเดินเธอมาทั้งข้าข้าพ่อและนานม ท่านทั้งหลายล้มหายตายจากด้วยวัยเฉลแก่ชราทั้งญาติคนสนิทมิตรที่รักเพื่อนกันก็ดีหรือคนรักในครอบครัวล้มหายตายจากไปก็ดีขอให้บุญกุศลนี้เป็นข้าวทิพย์นามทิพย์สิบประการขอให้เขาทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปนี่ได้กินได้ฉันได้บอราโภให้พ้นจากที่ยากให้ว่างจากที่จนบันดลให้เขาไปเกิดเป็นเทวบุตรเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าโน่นเทินเธอทำการใดธุรกิจการงานการค้าการดำเนินชีวิตจงมีแต่เทวบุตรเทวดามาปกปักรักษาเธอทุกเมื่อเทินยาถา วาริวหาภูราภาริภูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปเรนโตสังฆปะจันโตปนาลโสยถามณีโชติลโสยถาอายันตโคติกินาตินาสังฆมิจุปฏิติตาติการตังอิตายตตานาโต โอปะกปติโสยาตินโมยาอายานิตาติโตเปตานังพุทธจักตาอุราลาภดันจวิกุนามานุปตินังตุเมปุญญังปัจจุตังอนาปกันติตาปิติโยวิวันตตุสัพพะโรโก เวนัสันตุมเตภวะตันทะโยสุจิริกายุโกภวะอภิวัตนาสิริกานิจังวุตาปจาอิโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพันนัง